ใส่ลูกโตแล้วทำไมไม่แรง ใส่ลูกโตแล้วทำไมยังแก๊กแก๊กวันนี้ผมมีคำตอบครับแล้วทำไมใส่ลูกโตๆแล้วโดนลูกเล็กแดกมีคำตอบครับ ครับ วันนี้ก็จากที่เรา มาใช้แอปนะครับวันนี้เรามาใช้แอปของ X-Tuner นะครับก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าจากเครื่องยนต์เดิมๆนะครับของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ เนี่ย ลูกสูบ standard มามา ห้าสิบ มิลนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับนำไปขวานเป็นลูก ห้าสิบหก มิลมานะครับผมจะมากดให้ดูนะครับในแอปนะครับว่า ซี ซี นะครับมันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับมาดูนะครับอันนี้ผมก็ใส่ตัวเลขเลยนะครับ ห้าสิบหก มิลนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันขึ้นมาเลยครับ ชักเดิมนะครับห้าสิบหกมิลชักเดิมนะครับ ซี ซี มันขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดเจ็ดสอง นะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับ เราคิดก่อนได้เลยล่วงหน้านะครับว่าว่าเราต้องการลูกสูบกี่มิล ซี ซี มันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับทีนี้สิ่งสำคัญครับเรามาดูนะครับ ปริมาตรของห้องเผาไหม้นะครับเราก็มาดูเลยนะครับ ถ้าเราใช้ปริมาตรของห้องเผาไหม้เท่าเดิมนะครับเท่าเดิมนะครับ อัตราส่วนการอัดมันจะขึ้นมาเลยครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับซึ่งอันนี้ครับอ่ามันก็อยู่ที่ว่าลูกค้านะครับหรือเพื่อนๆจะใช้อัตราส่วนการอัดเท่าไหร่นะครับถ้าเราใช้น้ำมันที่ค่าออกเทนมันสูงไม่พอนะครับ หรือค่าออกเทนมันต่ำนะครับอาจจะทำให้เครื่องยนต์นะครับเกิดความร้อนได้หรือที่มีอาการเคกนะครับแก๊ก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 เนี่ยประมาณนี้ครับอ่าเราก็สามารถคำนวณได้จากแอปนี้ครับว่าเราจะใช้น้ำมันอะไรนะครับใช้ค่าออกเทนเท่าไหร่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางค่าออกเทนของน้ำมันน่ะในในคลิปนี้ด้วยนะครับ ดูดูได้จากตารางนี้เลยนะครับอ่าทีนี้ เรากลับมาอีกหน้าหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยครับผมก็จะใส่ลูกสูบห้าสิบหกมิลนะครับเข้าไปนะครับทีนี้เราอยากได้นะครับอัตราส่วนการอัดเท่าเดิมนะครับผมก็ใส่ไปเลยเท่าเดิมของรถ standard นะครับ เก้าจุดศูนย์ นะครับเราต้องทำนะครับปริมาตรของห้องเผาไหม้เท่าไหร่นะครับเราก็มาดูนะครับปึ๊บ นี่ครับ ในแอปมันจะขึ้นมาบอกเลยนะครับปริมาตรของห้องเผาไหม้นะครับที่จะให้อัตราส่วนการอัดนะครับของกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับก็คือ สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับเราก็ทำการขุดเบ้าฝาสูบนะครับหรือเจียฝาสูบนะครับ แล้วก็ทำการใช้ bullet นะครับหยอดเข้าไปนะครับเราก็ให้มันได้ตัวเลขนี้นะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับเราก็จะได้นะครับอัตราส่วนการอัดของกระบอกสูบอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ ซึ่งจะเท่ากับของรถ standard นะครับอันนี้ก็เป็นแอปดีๆครับที่อยากฝากเพื่อนๆส่งต่อนะครับก็ใครยังไม่มีก็ดาวน์โหลดมาไว้ใช้ซะนะจะได้ไม่ยากนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ